วันที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต คือวันที่ผมรู้จักคำว่าแพ้ วันนั้นผมได้รู้ว่าคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุด คือใจผมเอง ผมทิ้งความอ่อนแอทั้งหมด เพื่อบอกตัวเองว่า จะไม่มีวันนั้นอีกแล้ว
ชัยชนะยิ่งใหญ่ เริ่มที่ใจตัวเอง พลัง M พลังใจเกินร้อย
นี่คือครั้งสุดท้าย ทุกอย่างจะเป็นความทรงจำของผมคนเดียว หรือของคนไทยทั้งประเทศ ขึ้นอยู่กับครั้งนี้ วันนี้สิ่งที่ผมได้รับถึงจะไม่สูงสุด แต่สำหรับผมมันคือการรอคอยมาทั้งชีวิต
ปลายทางของความพยายามคือความสำเร็จ พลัง M พลังใจเกินร้อย